สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ เครื่องตัดหญ้านะฮะ แบบสะพายก้านแข็งนะฮะ Honda GX 50นะฮะ UMK 450T นะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ก้าน 360 นะ ต้องตีลังกาเครื่องนะฮะ ตีลังกาหัวสักคเมนนะฮะ หัวทิ่มลงไปเลยนะฮะ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันเป็นก้านแข็งนะฮะ ก้านแข็งดีตรงไหนนะฮะ ก้านแข็งดีตรงที่ว่าระยะยาวก้านจะไม่สั่นนะฮะ เข้าใจไหมฮะ หมายถึงถ้ามันมีจอยมีจุดต่อเยอะเนี่ย แรงสั่นสะเทือน vibration เนี่ยจะเกิดขึ้นในจอยในจุดต่อนะฮะ มันจะทำให้เหมือนยอยนะฮะ คือมันจะต้องมียอยรักษาแรงสั่นสะเทือน vibration ของเฟืองไอของเพลากลางนะฮะ ที่ต่อลงไปที่เฟืองท้ายนะฮะ ในรถกระบะประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ข้อเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ คือก้านแข็งเนี่ยมันดีนะฮะ ดีตรงที่ว่าพออายุเครื่องตัดหญ้าเยอะๆนะฮะ ก้านจะไม่สั่น แต่วันนี้เราจะมาทำการ maintenance นะฮะ ซ่อมบำรุง ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาเป็น 10 ปีไม่เคยซ่อมบำรุงก็ไม่ไหวนะฮะ ประมาณ 6 เดือนก็ซ่อมบำรุงครั้งหนึ่งนะฮะ ทาจารบีเพลาขับนะฮะ เพลาขับเฟืองสปาย เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฝากก็ Honda นะฮะ GX 50นะฮะ เครื่องตัดหญ้า 2 แรงม้า 4 จังหวะนะฮะ ประหยัดที่สุด <laughs> ออโต้ลูปก็ไม่ใส่ 2 ทีไม่ถามหา <laughs> เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 เพียวๆ ถ้างั้น เดี๋ยวผมพาเข้าไปชม ก็คือผมถอดเพลาขับเฟืองสปายออกนะฮะ เพื่อไล่น้ำเพราะว่าไปสูบน้ำมา แล้วก็คือประมาณ 7 วันก็ maintenance เครื่องทาจารบีอะไรต่างๆนะฮะ เพราะว่าเครื่องมันอยู่กับเราหลายอุปสงค์นะฮะ หลายผลประโยชน์นะฮะ ทั้งสูบน้ำทั้งตัดหญ้าทั้งตัดต้นไม้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเพลาขับเฟืองสปายนะฮะ โอ้บ้านรกนิดนึงนะฮะ บ้านช่าง นี่เป็นไงเราบ้านนักประดิษฐ์ ก็คือเพลาขับเฟืองสปายเนี่ย เราจะต้องชันไว้นะฮะ แล้วก็เอาแนบกับกำแพงนะฮะ อย่าให้เขานอนกับพื้นนะ เดี๋ยวเพลาสกปรกเอ้ยไม่ใช่สกปรก <laughs> ประมาณนั้น คือเพลาขับเฟืองสปายเนี่ย มันจำเป็นต้องอยู่ที่จุดสะอาดนะฮะ ถ้าอยู่ในจุดสกปรกนี่มันไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ มีดินหรือว่ามี เศษฝุ่นนะฮะ ติดไปด้วย เดี๋ยวเอาสลิง ทาจารบีนะฮะสลิงอัดจารบีไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะลุยทาจารบี สลิงในคลิปที่แล้ว ก็ ถ่ายไว้ให้แล้วนะฮะ วิธีใส่ ตอนนี้เราไม่รู้หัวท้ายนะฮะอันนี้สลิงนะ ตอนนี้คือเราไม่รู้หัวท้ายนะฮะ อันไหนหัวอันไหนท้าย คืออะไร ที่ถอดออกมาแล้วอัดเข้าโครงเดิมนะฮะ มันจะทำให้ รอยสึกหรอเท่าเดิมเข้าใจนะฮะ ให้สังเกตตรงที่นี่ความสกปรกของมันนะฮะความสกปรกของมัน นี่ประมาณนี้นะฮะ ก็คือด้านนี้เคยไปจุ่มน้ำมานะฮะแล้วเป็นสนิม นะฮะประมาณนี้ พอมันเป็นสนิมเสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าด้านนี้เป็นด้านปลายนะฮะ ด้านนี้เป็นด้านกกนะฮะนี่ประมาณนี้ ด้านกกนะฮะ แล้วที่สำคัญเฟืองสปายเนี่ยจะต้องมี จารบีทาด้วยนะ ประมาณนั้น คือจารบีเราก็เตรียมไว้แล้วนะฮะประมาณนี้ ใส่ถุงไว้เรียบร้อยคือเราต้องใส่ถุงนะ ไม่ใส่ถุงไม่ได้ ไง เห็นไหมฮะใส่ถุงก๊อบแก๊บอย่างดีอย่าคิดลึก <laughs> ซะงั้น เดี๋ยวติดเลท <laughs> มุกเยอะมุกเยอะจนติดเลทนะ <laughs> ท่านอธิบาย นี่ทำมาอย่างนี้เลยนะฮะ มุกเยอะไม่ได้ติดเลทสวยก็ไปอีก <laughs> ยิงมุกยิงไปยิงมาไปติดเลทซะงั้น <laughs> ด้านนี้ด้านกกนะหมายถึงด้านปลายด้านนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีรอยสนิมนะฮะ ด้านนี้ด้าน เข้าไปที่ คลัตช์นะฮะเฟืองสปายของคลัตช์นะฮะ คือเฟืองสปายมันต้องมีจารบีด้วยนะไม่ใช่ไม่มี แหมเฟืองสปายไม่ทาจารบีเกิดการสึกหรอไม่ได้เดี๋ยวขอดูกล้องก่อน ซ้ายซะด้วย เอาเดี๋ยวเอาขวาก่อน มือซ้ายไม่มีกำลังนะฮะ เอานี่ทาจารบีแบบนี้ คือหล่อจารบีให้ทั่วๆเลยนะฮะ นี่ทาไว้ ที่หัวเลยนะฮะ เนี่ย แบบนี้นะฮะ เนี่ย คือทำไมต้องทาไว้ที่หัวเพราะว่า จุดที่มันเกิด ที่มันเข้าไปเนี่ย มันจะต้องไปโดนกับ ตัวของ ชามคาร์ดนะฮะที่มีสปายตัวเมียอยู่นะฮะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ไล่เลยนะฮะ นี่ไล่ พยายามหมุนวนนะฮะพยายามหมุนวน คือความจำเป็นจารบี มันจะอยู่ที่ต้นนะฮะ อยู่ที่ก่อนถึงชามคาร์ดเพราะว่าเราใส่เข้าไปเนี่ยลูกปืนมันจะดักจารบีไว้นึกออกนะฮะ คือลูกปืนเนี่ยมันจะดักจารบีไว้นะฮะ เนี่ย พยายามหมุนวนนะ คือผมจับไม่นิ่งอ่ะมันลื่น คือหมุนวนเนี่ยเพื่อให้มัน รอบๆนะฮะคือเพลามันต้องรอบ360นี่ประมาณนี้ จับไม่นิ่งอ่ะ เอา แล้วก็ใส่เลยนะฮะประมาณนี้ใส่เข้าไป เล็งให้ตรงกลางที่สุดนะฮะเล็งให้ตรงกลางที่สุด นี่ นะเข้าลูกปืนตัวแรกนะฮะลูกปืนตัวแรกอยู่ราวๆนี้นะฮะ แถวๆนู้นนะฮะ เข้าลูกปืนตัวแรกเข้าไปก่อน คราวนี้เราก็แตะจระบีนะฮะไม่ต้องเยอะ หมุนไปเรื่อยหมุนเพลาขับไปเรื่อย นะฮะไม่ต้องเยอะ คือจระบีมันจะอยู่ที่ต้นนะฮะแล้วมันจะไปออกันที่ลูกปืนตัวแรก นะฮะ มันก็จะอาบไปเรื่อยๆนะฮะนึกออกไหมฮะเนี่ย แล้วก็พอแค่นี้เอง เพราะว่าตอนนี้จระบีมันจะไปออที่ลูกปืนตัวแรกแล้ว นะเห็นไหมฮะ นะ พอแล้วนะฮะ คราวนี้ก็ไหลยาวเลย อันนี้เริ่มจะขึ้นลูกปืนตัวที่สองนะฮะ เดี๋ยวยังหาจุดศูนย์กลางไม่ได้ยังหา center ไม่ได้นะฮะอ้าวเข้าไปแล้วนะฮะลูกปืนตัวที่สอง พอลูกปืนตัวที่สามจะนิ่ง คือตอนนี้ไม่ได้หล่อจระบีแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าจระบีที่ออยู่ ลูกปืนตัวที่สองนะฮะ มันก็จะทำให้ มันรีดไปเรื่อยๆแต่เราต้องหมุนเพลาขับไปด้วยนะเนี่ยนึกออกนะฮะเนี่ยหมุนเพลาขับแบบเนี้ยเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆนะฮะหมุนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ขอแถมนะ คือ ลูกปืนพวกนี้มัน มันถูกน้ำเพราะว่าเราเอาไปสูบน้ำ ท่านอธิบายนี่แหละเอาไปสูบน้ำเองแล้วท่านผู้ชมทางบ้านก็ดูจุดที่มันเป็นลูกปืนเนี่ย นะฮะลูกปืนที่ยืนขี่ยืนกับเพลาขับเนี่ย ให้มันมีจระบี พอสมควรนะฮะเผื่อมันจระบีตัวลูกปืนตัวแรก ไม่โดนเขานะฮะ เนี่ย อันนี้ อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมฮะแหมมีสลิงนะฮะ ไซลิง นะฮะ เดี๋ยวออกเสียงผิดเดี๋ยวออกเสียงผิดโดนสวนอีก <laughs> ท่านผู้ชมเยอะนะฮะ ออกเสียงผิดไม่ได้เดี๋ยวโดนสวน คอมเมนต์เพียบ <laughs> ยิ่งยิงมุกเยอะๆอยู่ คือพยายามไม่เอาวิชาเกินมาพูดในที่นี้นะฮะ เพราะว่าเราไม่ชอบเราชอบยิงมุกอย่างเดียว นะเห็นไหมฮะนี่ลูกปืนจุดสุดท้ายเนี่ยตรงนี้แช่น้ำเลย เครื่องตัดหญ้าสูบน้ำซะอย่างนะฮะนี่ คือตรงไหนมีจุดลูกปืนก็พยายาม ทำให้เขามีจระบีหมุนไปด้วยนะฮะอย่าลืมว่าหมุนไปด้วย เพราะว่ามันจะหมุนแล้วมันจะสไลด์นะฮะมันจะม้วนเหมือนงูบิดเกลียวอ่ะเวลาได้เหยื่อแล้วงูจะบิดเกลียวนะฮะ เพื่อให้ เหยื่อตายนะฮะ เพื่อให้เหยื่อฟาดลงกับพื้น แล้วจุดสุดท้ายนะฮะก็คือเฟืองสปายตรงหัวเพลาเกียร์นะฮะ นี่เฟืองสปายเฟืองสปายก็ต้องมีจระบีหล่อนะ ไม่ใช่ไม่มี เนี่ย รอบๆเลยนะฮะไม่ใช่จระบีต้องอยู่ในร่องเฟืองนะ เนี่ย แหม ใช้เครื่องตัดหญ้าไม่เคยแมนเทนแนนซ์ไม่เคยซ่อมบำรุงเลยไม่ได้นะฮะ เนี่ยจระบีต้องมีอยู่ในนี้ด้วย ไม่ต้องกลัวสกปรกนะฮะเอ้ยสกปรก คืองานพวกนี้มันต้อง ได้รับ ความสกปรก มาบ้างนะฮะถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะฮะ แล้วก็ หัวเกียร์นะฮะพร้อม นี่ ดันเข้าไปนะฮะ หาจุดที่เขาลงสปายฝั่งชามคาร์ดนะฮะนี่ หาจุดที่เขาลงสปายฝั่งชามคาร์ดนะฮะ แล้วก็หัวเกียร์นะฮะหัวเกียร์ JD นะฮะ UMK 450T โอ้โหหัวเกียร์ JD โหดสุดๆอ่ะสูงสุดๆ หัวเกียร์ทรง JD นะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ พยายามลำเลียงให้เขาตรงที่สุดนะเพราะว่ามันจะขี่ นะฮะเดี๋ยวระวังมันปีนนะ เดี๋ยวระวังมันปีนนะเดี๋ยวนี่ พยายามทำให้ตรงที่สุด ระวังปีนนะฮะนี่ คือเวลามันใส่เยื้องเนี่ยมันจะปีนนะฮะมันจะทำให้ ก้านอลูมิเนียมเสียหายนะฮะ เบี้ยวได้ ตอนนี้เข้าแล้วนะฮะ ต่อไปก็หาศูนย์นะฮะหาศูนย์ตัวนี้ นะเดี๋ยวต้องทำคลิปให้จบเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ยอมนะฮะ เผื่อเป็นท่านผู้ชมที่เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเองนะฮะ วัยเกษียณหรือว่า เป็นชาวสวนนะฮะ ใช้เครื่องมือไม่เป็นจะได้เห็น ในคลิปเลยนะฮะ จะได้ทำเป็นคลิปนี้อาจจะยาวนะฮะโอ้โห เดี๋ยวจะบอกโอ้ยท่านอธิบายทำคลิปซะยาวเลย15 นาทีอัพ เป็นไปได้ นะฮะ ก็ขันน็อตตัวนี้นะฮะ แล้วก็ดูกึกกักกึกกักเห็นไหมฮะกึกกักกึกกัก แล้วพอกึกกักกึกกักก็หาศูนย์กลางให้ได้ก่อน นะฮะแล้วก็ เอาตัวหกเหลี่ยมนะฮะ มานำนะฮะ นี่ ให้อยู่จุดศูนย์กลางนะกึกกักกึกกัก นี่แล้วอยู่ศูนย์กลางแบบนี้ แล้วก็หกเหลี่ยมขันพอตึงมือนะเนี่ย คือตัวนี้มันจะล็อกอยู่แล้วไม่ให้สไลด์ลงนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะต่อไปอัจจารบีนะ เดี๋ยวสาธิตแค่คร่าวๆนะฮะ อย่าลืมอัจจารบีนะฮะดูในคลิปต่อไปวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ